ชาญเดชกับประเภทถอยหลังหกล้ม มากระแทกซ้ายมังกรขาว ยิงไปครับชาญเดช ดูตีขวาไป ชาญเดชตีไปมังกรขาว ดูครับ ชาญเดชแกเหนียวอยู่แล้วครับซ้าย ขวามามังกรขาว ดูครับ ยิงขวาไปมังกรขาว ดูครับ โอ้นี่ครับศอกสะบัด แม่หน้าสะบัดเลยครับ สะบัดด้วยศอกซ้ายครับดูครับนี่ครับยิงแล้วก็เสียบซ้ายมาครับ โอ้โห นี่ครับ แต่ดูครับเสียบไป ดูครับโอ้โหเหมือนเหงื่อเปลี่ยนสีแล้วครับ ดูครับ ไม่แตกไม่ใช่ชาญเดชว่ากันอย่างนั้น ตีขวาไป และคาไว้ครับ หมัดนี่ครับ เลื้อย เน็บขวาไปทีหนึ่ง ชาญเดช ก่อติดแล้วครับ เสียบขวาไปมังกรขาว ดู เสียบมาชาญเดช อ้าว ตีไปชาญเดช ตีขวาขึ้นมังกรขาวเดือดอีกแล้วครับ ดูครับ ศอกไปโอ้นี่ครับมังกรขาวศอกขวามาซ้ายคืนโอ้โหนี่ครับแรกเลยทีเดียว ตีขวาไป แม่นี่ครับซ้ายมา โอ้โหดูของใครเสียบไปทีหนึ่ง แม่นี่ครับเสียบขวาคืน ชาญเดช เสียบซ้ายศอกมามังกรชาญเดชมังกรขาวโดนเหมือนกันเอานี่ครับคุณอุทัยท่าภาษาลุ้นแล้วครับ โอ้เสียบซ้ายขวามาคืน ดู ดูครับตีขวาไป ยกสามครับ ซ้ายไปนาวีแข้งขวามานี่ครับก่อติดแล้วครับ เสียบซ้ายไปทีหนึ่ง ดูครับ ว่ายังไงครับดู ตีขวาไป จิวเจิงปูเซินเจียวหนังรอแจกแล้ว นี่ครับเสียชายก็รอแจก ตีขวามาทีหนึ่ง สนุกเอาไปเลยครับจากเสียชายโกสปอร์ต มีติ๊บให้เอาเสียไป ขวามา อ้าวดู ดูครับ เดินเข้าหาครับชาญเดช โอ้ยโอ้ยสะบัดศอกเลยทีเดียว นี่ครับ